โอเคครับผมก็อีกหนึ่งในซีรีส์ฮอตฮิตของเรานะครับ ก็จะเป็นตัว ราวราวแขวนกางเกงนะครับผมแล้วก็ราวเก็บผ้าแบบลึกนี้เนาะ พอดีโชว์รูมยังไม่เสร็จดีแล้วฝุ่นเยอะก็เลยขออภัยนะครับ จุดเด่นของเรานะครับ soft close ทุกชนิด ดึงง่ายดึงไม่ยากแน่นอน ตัวรางลิ้นชักเราใช้รางลิ้นชักคุณภาพสูงมาก นะครับขนาดตอนนี้คือก็ผ่านการก่อสร้างมาตลอดเนาะก็ยังนุ่มลื่นไม่มีปัญหาอะไรเศษฝุ่นเศษไม้ตกลงไป แต่แนะนำก็ไม่มีจะดีกว่า และแน่นอนครับเหมือนเดิมในส่วนของการติดตั้งระยะนะครับผม ก็ตัวนี้เราติดตั้งอยู่ระยะที่หกที่สุดเนาะแต่ว่าไม่อย่างนั้นนะครับ แน่นอน กดสลักสองอันนี้ออกมา ง่ายๆนะครับ เราก็สามารถยืดตัวรางได้ ได้ถึง แปดสิบกว่าเซนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถปรับระยะปรับระดับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมก็ถอดออกมา แขวนกางเกงแล้วค่อยใส่เข้าไปก็ยังได้นะครับ และในส่วนของการติดตั้งนะฮะก็คือของเราก็ปรับกับตามระยะของเราเนาะ ง่ายๆครับ วางตรงนี้ผลักเข้าไปให้สุด ซ้ายและขวาแค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีรางลิ้นชักกางเกงเปิดปิดได้เก็บตัวเมื่อกี้กลับคืนมา แบบนี้ มีสองสีให้เลือกนะครับ เป็นสีเขาเรียกมันว่าไวน์แดงเนาะแล้วก็สีเทาเข้มทั้งหมด นะครับ